พระพุทธศาสนากับการอนุรักษ์ มรดกดั้งเดิมภูมิปัญญาของชุมชนวัดศรีสุพรรณ ซึ่งเป็นชุมชนที่เป็นที่รู้จักณปัจจุบันว่า ได้พยายามสืบสานต่อยอด และก็รักษา มรดกทางภูมิปัญญาจารีตฮีตฮอยของประเพณีวัฒนธรรมในชุมชนท้องถิ่น ดังที่หันได้ว่า วัดศรีสุพรรณมี การสืบสานแล้วก็สร้างผลงานโดยเฉพาะอุโบสถเงินหลังแรกของโลกเป็นช่างฝีมือมรดกของชุมชน วัดศรีสุพรรณที่ยังหลงเหลือและมาสร้างสรรค์ณปัจจุบันนั้น ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันให้หันว่า พระพุทธศาสนามีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ตลอดจนถึง ได้ มีการอนุรักษ์สืบสานออกมาทางเรื่องของ การสร้างสรรค์ในมรดกชุมชน โดยเฉพาะที่เป็นที่ประจักษ์จากเดิมวัดศรีสุพรรณก็เป็นแหล่งเรียนรู้ ภาษาและมรดกทางภูมิปัญญาแต่บ่ได้มีการ จัดการตลอดจนถึงได้ดำเนินการให้เป็นรูปธรรมเมื่อ มีการสร้างอุโบสถเงินและก็รวบรวมกลุ่ม ช่างก่อสร้างอุโบสถเงินตลอดจนถึงพัฒนาวัดศรีสุพรรณซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่เป็นสนใจเรื่องของการอนุรักษ์จารีตฮีตฮอยของเมืองล้านนาโดยเฉพาะสร้างอุโบสถเงินเป็นสถาปัตยกรรมเป็นนวัตกรรมที่ เอาช่างภูมิปัญญาดั้งเดิมมาผสมผสาน ก็ให้เกิดเป็นงานฝีมือดังที่เป็นที่ประจักษ์ประกอบกับ เมื่อมีญาติโยมหรือว่าศรัทธานาบุญเข้าวัดมาก็พยายามจัดกิจกรรม ที่จะเป็นการอนุรักษ์จารีตประเพณีโดยเฉพาะเรื่องของ การสืบสานในเรื่องของ ประเพณีในการที่จะก่อให้เกิดคนทั้งหลายได้เข้าใจ ในเรื่องของ การที่ร่วมกันอนุรักษ์มีคุณค่าโดยใช้ ปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวมา บูรณาการกับพระพุทธศาสนาก่อให้เกิดโดยเฉพาะในเรื่องของ การ จัดกิจกรรมที่เด่นชัดอันหนึ่งก็คือศรีสุพรรณอันปลักทุกวันเสาร์ก็จะเป็นหันเรื่องของการจารีตประเพณีสืบชะตาต่ออายุ จุดเทียนเพื่อปูชาสะเดาะเคราะห์ตลอดจนถึงการอธิษฐานจิตเวียนเทียนเพื่อให้ได้การเรียนรู้ ในเรื่องของสติและก็สมาธิในการบูรณาการก่อให้เกิด พระพุทธศาสนากับมรดกทางภูมิปัญญาสู่การปฏิบัติ ดังที่ทุกท่านตลอดจนถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศพยายามได้ มาได้สืบสานทุกวันเสาร์ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างตลอดจนถึง เป็นกรณีศึกษาและก็สามารถที่จะจัดเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนากับการรักษามรดกทางภูมิปัญญาของเมืองไทยสืบต่อไป